สามสาเหตุนะครับที่ทำให้ผู้หญิงบางคนยอมไปเป็นมือที่สามนะครับใครหลายคนครับคงมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงเนี่ยคิดอะไรอยู่ทำไมถึงมาเป็นมือที่สามถึงมาทำลายครอบครัวทำไมยอมลดคุณค่าของตัวเองวันนี้ผมจะมาอธิบายครับเพราะว่าจากประสบการณ์ผมก็เคยโพสต์ในกรณีที่คนที่มาเป็นมือที่สามขอมาเข้าเข้าคำปรึกษาครับจริงๆแล้วเขาก็คือผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละนะครับแต่ว่าเขามีเหตุผลหรือสาเหตุอะไรนะครับที่จะต้องทำให้เขามาตกที่นั่งให้กลายเป็นมือที่สามครับเดี๋ยววันนี้ลองมาฟังกันเพื่อว่าเราจะได้เข้าใจนะครับพอเราเข้าใจสามารถสงบสุขกับเขาได้แล้วก็จะทำให้เราไปต่อได้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือคนเหล่านี้นะก็คือคนที่เคยมีแฟนหรือมีสามีเนี่ยแล้วถูกสามีทำร้ายจิตใจนะครับอย่างยาวนานแล้วก็รุนแรงครับบางคนนะครับอาจจะถูกสามีนอกใจนะครับหรือบางคนก็อาจจะถูกสามีแบบเย็นชาไม่ใส่ใจความรู้สึกหรืออาจจะถูกสามีเนี่ยคือทำร้ายร่างกายหรือทำร้ายด้วยด้วยคำพูดนะครับเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยพอเขาไปเจอผู้ชายนะครับที่นิสัยไม่ดีครับพอจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขามีความกลัวผู้ชายเลยนะครับโดยรู้สึกว่าเออผู้ชายเนี่ยไม่ปลอดภัยหรืออะไรก็ตามนะครับแต่พอวันหนึ่งนะครับอยู่ดีๆไปเจอสามีของเรานะครับเป็นสุภาพบุรุษทำดีเอาใจใส่แล้วก็คุยดีด้วยบวกกับช่วงนั้นสามีของเราก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะกับภรรยาที่บ้านแล้วทำให้เกิดความเข้าใจกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขารู้สึกเลยว่าถ้าเกิดเหมือนกับว่ายอมให้เป็นสังคมว่าสังคมดูถูกหรือคนประนามเขาก็ยอมครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าความทุกข์ใจอ่ะมันไม่รุนแรงเท่ากับต้องใช้ชีวิตกับผู้ชายที่นิสัยไม่ดีเพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีสามีเป็นตัวเป็นตนแต่สามีไม่สนใจเลยปีละครั้งกลับมาหรือบางทีสามีบางคนไม่สนใจทำการบ้านเลยหรือทำการบ้านก็ไม่ได้สนใจว่าภรรยาจะมีความสุขหรืออะไรไหมเวลาเขาได้ผู้ชายคนหนึ่งนะครับถึงแม้จะมีเจ้าของแล้วแต่นิสัยดีทำดีให้เขาความรู้สึกของเขามันเติมเต็มได้เขาก็จะยอมนะครับไม่ว่าสถานะจะทางสังคมจะไม่ดีเพียงใดนะครับเพราะว่าสุดท้ายผู้หญิงเขาไม่ได้สนใจคนข้างนอกครับเขาสนใจว่ามีใครมาเติมเต็มความรู้สึกเขาแค่นั้นเขาพอเพียงพอแล้วข้อที่สองครับคนเหล่านี้ครับมักจะเป็นคนที่ขาดความรักนะครับในวัยเด็กจากพ่อนะครับหรือเพศชายนะครับที่เลี้ยงดูมาไม่ว่าจะเป็นบางทีอาจจะเสียพ่อตั้งแต่วัยเด็กเลยยังไม่ทันจำความเลยนะครับหรืออาจจะถูกพ่อกับแม่ทะเลาะกันแล้วก็พ่อต้องไปแต่งงานใหม่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยในตอนที่วัยกำลังแบเบาะนะครับอาจจะเป็นวัยศูนย์ถึงสิบขวบเนี่ยเป็นวัยที่เขาเรียกว่าขาด energy หรือขาดพลังงานของเพศชายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการและไขว่คว้าและไม่ถูกเติมเต็มก็คือเขาต้องการพ่อเขาต้องการอ้อมกอดพ่อเขาต้องการการตามใจของพ่อเขาต้องการให้ผู้ชายหรือพ่อเนี่ยเข้ามาดีกับเขาเข้ามาปกป้องเขาสิ่งที่เกิดขึ้นคือในระดับจิตใต้สำนึกพอมันไม่ถูกเติมเต็มเนี่ยมันก็จะร้องหาอยู่ตลอดเวลาเลยเขาจะยอมแลกทุกอย่างของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างกายของตัวเองสถานะทางสังคมของตัวเองเพื่อให้ได้ความรักแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้ชายใครคนใดคนหนึ่ง มาให้ความรักเขานะครับแม้จะเสี้ยวหนึ่งนะครับแม้จะเป็นแบบว่าเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งเขาก็ยอมครับเพราะว่าทั้งชีวิตของเด็กคนนี้ตั้งแต่เด็กยันโตเขาไม่ได้รู้สึกถึงความรักที่มีให้ครับเพราะฉะนั้นเราจึงมาสังเกตว่าความสัมพันธ์ของระหว่างมือที่สามกับสามีบางทีอาจจะเป็นความสัมพันธ์เหมือนพ่อดูแลกับลูกครับเพราะว่าเขาเนี่ยขาดการเติมเต็มอย่างรุนแรงครับบางทีกำลังมีพ่อที่กำลังรักอยู่ดีๆพ่อก็เสียชีวิตไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะรู้เลยว่าอ๋อจริงๆเขาก็แค่คนขาดความรักคนไม่เติมเต็มนะครับข้อที่สามครับก็คือมีความจำเป็นทางด้านการเงินนะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ผู้หญิงคนหนึ่งยอมครับบางคนเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะเคยมีสามีมีแฟนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ชายที่อยู่ด้วยเนี่ยไม่ทำงานทำการแล้วก็ผลาญเงินนะครับบางคนติดยาบางคนเล่นการพนันยืมเงินภรรยาไปลงทุนสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็เกิดรู้สึกว่าเนี่ยพอทำงานแล้วเขาเหนื่อยนะครับพอวันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเอาเงินมาให้เขาใช้แล้วก็มีบ้านมีรถสบายทุกอย่างแล้วก็เขาก็รู้สึกว่ามันเติมเต็มเพราะนั้นเขายอมที่จะเหมือนกับว่ามีคนว่ามีคนด่าหรือต้องยอมเก็บสถานะตัวเองว่าเป็นมือที่สามแล้วก็อยู่ในที่มืดนะครับก็ยังดีกว่าการที่แบบว่าทำงานทำงานทำงานหาเงินแล้วสุดท้ายเนี่ยถูกเงินเนี่ยถูกเอาไปจากผู้ชายที่เขารักที่สุดนะครับเพราะนั้นถ้าเราสังเกตดีๆนะครับผู้หญิงหลายคนยอมสบายนะครับรักความสบายแล้วก็เพื่อจะได้มีคนมา support ตรงนี้นะครับบางทีก็อาจเขาจะมีความจำเป็นเกี่ยวกับลูกที่ต้องอมีการศึกษานะครับบางคนแบบว่าเหมือนแม่ม่ายอ่ะมักจะยอมเป็นมือที่สามนะครับเพราะว่าเขาเขามีลูกต้องดูแลแล้วก็เขารู้เลยว่าไม่ว่าจะยังไงคือเขายอมหมดเขายอมสามีจะมาเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่งมาแป๊บหนึ่งอะไรขอให้มาดูแลเขาก็เพียงพอแล้วเพราะนั้นคุณผู้หญิงพอเข้าใจเหตุผลเหล่านี้เราจะรู้เลยว่าอ๋อบางทีเขาก็มีความจำเป็นครับตอนที่เขาเข้ามาเขาก็ไม่ได้อยากจะมาแย่งอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเขาเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่สามีเราขาดไปนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคุณภรรยาหลายคนเนี่ยสามารถเติมเต็มสามีได้ในตัวเองแล้วเนี่ยมือที่สามก็จะไม่สามารถเข้ามาได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณภรรยานะครับอยากป้องกันนะครับไม่ให้สามีเนี่ยมีมือที่สามเข้ามาในชีวิตสิ่งที่ทำคือเราจะต้องเติมเต็มสามีในทุกด้านครับหลายๆคลิปที่ผมทำเนี่ยเพื่อมาบอกให้คุณภรรยาหลายคนเนี่ยปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะครับเพื่อจะได้เติมเต็มสามีแล้วก็ก็จะทำให้ครอบครัวมีความสุขนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยวันที่มือที่สามเข้ามาเนี่ยครอบครัวก็จะเริ่มแตกร้าวแล้วก็สิ่งที่กระทบมากที่สุดก็คือลูกครับเพราะนั้นใครที่สนใจนะครับอยากจะแก้ไขตัวเองอยากจะปลดล็อกอารมณ์ตัวเองอยากจะแก้ปมในวัยเด็กตัวเองนะครับให้ตัวเองเป็นคนที่เติมเต็มตัวเองแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาความพันกับสามีนะครับก็ติดต่อมา coaching ปลดล็อกได้นะครับมีอยู่เคสนึงครับเขาอ่ะเป็นมือที่สามนะครับก็คือเป็นภรรยาอีกคนหนึ่งนะครับของสามีครับวัยเด็กก็คือเขามีขาดการเติมเต็มจากพ่อเขาเสียพ่อตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็ยอมทำทุกอย่างครับเพื่อให้ตัวเองอ่ะได้รับความรักจากผู้ชายคนใดคนหนึ่งนะครับถึงแม้ผู้ชายคนนั้นจะมีภรรยาแล้วหรืออะไรก็ตามนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็รู้สึกว่าขาดความรักจากสามีตลอดแล้วก็ก็ชวนทะเลาะกับ สามีทั้งๆที่ตัวเองเป็นมือมือที่สามนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอเขาได้รับการปลดล็อกแล้วก็เติมเต็มตัวเองได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขารู้สึกมีคุณค่าเขารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องไล่ตามใครเขาก็สามารถออกไปจากชีวิตของสถานะที่เป็นมือที่สามได้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไปกลายเป็นภรรยาเต็มตัวจากผู้ชายคนหนึ่งโดยที่ไม่ต้องไปแย่งหรือไปแบ่งกับใครนะครับเพราะนั้นใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่ Line A นะครับ @coachadinan นะครับพิมพ์คำว่า พี ซี นะครับขอให้ผู้หญิงทุกคนรักตัวเองแล้วก็ให้เห็นคุณค่าในตัวเองครับเพราะว่าผู้หญิงทุกคนมีความงดงามในตัวเองแล้วก็มีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วขอให้คุณมองเห็นมันนะครับรักและห่วงใย coach Adinan ครับ